สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กไก่หาอะไรทำสนุกสนุกสลับกับคลิปกินบ้าง มาดูกันนะคะว่ากุ๊กไก่จะทำอะไร แตงกวาดองนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน เสียงใครกินอาหารอยู่ใกล้ๆ บอนนี่ สองลูกพอ เพื่อการทดลอง ได้แล้วนะคะเบคอนต้องเตรียมตอนที่พี่มิกไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะอ่าน list รายการเมนูแปลกก็แล้วกันที่จะให้พี่มิกกับน้ำหวานชิมนะคะ แต่พี่มิกเนี่ยไปพูดตอนนั้นไม่ได้ เพราะว่าพี่มิกเป็นคนประเภทที่แบบหัวรั้นอะหัวดื้อเกี่ยวกับอาหารนะ ถ้านางได้ยินนะคะ นางเข้าใจไอศครีมเบคอนพวกเนี้ยนางเข้าใจทันที นางก็จะไม่กินไม่กินอะไรแบบนี้ ต้องไม่ให้นางรู้นะคะ list มาแล้ว สิ่งที่สองพ่อลูกจะต้องชิมนะกุ๊กไก่เป็นคนจัดให้ เบคอนกับกล้วย เบคอนกับไอศครีม แตงกวาดองกับไอศครีม เนยถั่วกับกล้วย แล้วก็มัสตาร์ดกับโอริโอ อันนี้น่ากลัว <laughs> นึกแล้วขนลุกแทน อยากชิมด้วยเหมือนกันนะ หาได้ทำหนุกๆเนาะวันนี้ แกล้งคน ปอกซะหน่อยปอกก่อนสั่งให้พี่มิกนั่งดูทีวีไปห้ามหันมามองนะ อันนี้ดูไม่ค่อยเลวร้ายเท่าไหร่เนาะ เนยถั่วนะคะ ใส่ลงไป จานนี้ได้แล้วนะคะ กล้วยเบคอน กล้วยเนยถั่ววางไว้ ต่อมานะคะ อันนี้กุ๊กไก่ว่ามันน่าอ้วกที่สุดนะ <laughs> ลองดูไม่รู้เหมือนกัน เก็บเอาไว้ แต่นี้ขอหักหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวเสียของนะคะ <laughs> โอริโอเป็นของอร่อย ออกมาสิเขย่าแล้วนะเมื่อกี้นะ ท็อปปิ้ง โอ้โห ท็อปปิ้งอย่างดี ถ้วยนี้นะคะ ท็อปปิ้ง ก็คือเบคอน ได้แล้วนะคะ ไอติมสูตรพี่เรนของเรา ดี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 หวานดูด้วยตายตรงไหนนะ
Sì, no, no, più su, più su. Così.
มันไม่ใช่แล้ว
Come uccidere il marito.
อันนี้ช้อนลูกลูก ตักกินก่อนถ้วยนี้เดี๋ยวแม่จะป้อนป๊าป๊าเอง ตักเลย
Sì, ma io mi fo mangiare così, non vedo neanche che.
Ci penso io
Quello mi preoccupa.
หวานอย่าเพิ่งอธิบายนะ เดี๋ยวให้แม่ป้อนป๊าก่อนแล้วลูกถึงอธิบายได้เคี้ยวไปก่อน ควบกันกับท็อปปิ้ง ขอช้อน โอ้โหป๊าต้องคำโตนี่ อ่า Mastica.
<laughs> Che roba.
อร่อยไหมอ่ะ
Mai.
หวานล่ะ ไม่
Che c'è cetriolino? Che schifo. Amore. No, via, ma che sei?
Ti do il vino, aspetta.
Ma che sei scema?
Ho visto su internet.
Sì, e su internet faglielo mangiare a quelli su internet. Dov'è il bicchiere? Dammi il bicchiere, vieni. Lascia. Questo lo bevo da solo.
หวานชิมแล้วใช่ไหมอันนี้
อันนี้ถ้าแบบว่างๆกินได้
Fa schifo.
อันนี้อ่ะ
อันนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวเลยใช่ไหม อันนี้หวานชิม แล้ว
Una cosa schifosissima. No, no, questa roba io te me la dai, io la mangio.
No, no, non ti do più. Ora è un'altra cosa.
Ma che fa?
Apri la bocca.
Il gelato? Ma che ci ho messo?
เป็นไงบ้างสำหรับลูก
Ma che roba ci ha messo insieme?
แม่ขอชิมบ้าง
Mi sciocco.
ไม่ชอบ
Ma non è buono.
ขอแม่ชิม
È salato, è schifo. Ma che è noccioline? Ma che ci ha messo? Che schifo. Yeah.
เฮ้ยสำหรับแม่นี่ไม่เลวอะเดี๋ยวขอชิมนี้มั่ง หวานไม่ชอบทั้งสองอันเลย
อันนี้ไม่ชอบเพราะว่ามัน
L'unica cosa buona era il gelato.
อืม
Che schifezze.
อืม
No, via, via.
เฮ้ยสำหรับแม่แม่กินได้อะพอกินได้ใช่ไหมเอาช้อนมา
เปลี่ยนแล้ว
ไม่มีแล้วติม
Eh,
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้ว
È finita tutto?
Non c'è più. No, no, ci sono anche altre cose. ไอติมแตงกวาดองไม่ผ่าน ขนาดน้ำหวานยังบอกไม่ผ่าน ไอติมเบคอนพอกินได้นะใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้อร่อย ไม่เข้ากัน
Che era il gelato col bacon?
ดี
Che schifo. Fare asino che era croccante. Che schifezze. No, via, sono dei sapori troppo schifosi.
มาแล้วค่ะลูก
Ho paura di quello che sta per succedere. Dai, ma via, ma non si può, che schifezza.
จริงเหรอหวานอย่าเพิ่งกินนี่ก่อน
Ma
ทุกคนต้องกิน ให้แม่ป้อนเนาะ
che è un biscotto all'aceto, ma che è? Eh?
ยังมีตอนนี้อือฮึ
Che schifo. No, via, va dentro, no, non si può.
นี่ขนาดปิดตานะ
Eh.
ซีนาเป้เหรอ อืม
เก่งมาก
บาย ไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ยทุกคนต้องชิมเลย
Oh, ha finito?
No no
หนูไม่ชอบซีนาเป้อยู่แล้วกินไปก็บอกไม่อร่อยดี
Che schifo.
เนี่ยพอได้
พอได้ใช่ไหมหวานชอบหวานบอกโอเค อันนี้หวานบอกโอเค
Yeah.
Apri la bocca ไหนเมียกินบ้างดิ
La banana ho sentito. Ma
ไม่อร่อยอีกแล้ว
Eh. La banana è l'unica cosa di buono che tu mi hai messo.
ไม่ใส่ ไม่ใส่รูจริงอ๋อหวานชิมแล้วเหรอกับเนยถั่วเป็นไงมั่ง
ไม่ชอบเนยถั่ว
ไม่ชอบใช่ไหม
อืม
อันนี้
Perché la banana al bacon, che mi ha dato?
ใช่
Eh?
Bravo.
Già.
Questo è ultimo. Apri la bocca. Il momento peggio nella vita.
Che schifo. Ok.
กินบ้างดิ เหมือนแม่ไม่ชอบเนยถั่วมันติดเพดาน
Ma che roba c'è? Perché ci ha messo la banana? Eh.
ให้โอกาสหวานพูดก่อน อะไรที่เลวร้ายน้อยที่สุด
อ๋อที่มีเบคอนอะ
ที่มีเบคอนเลวร้ายน้อยที่สุด
อืม
ที่รัก Qual è migliore?
Niente, mi ha fatto tutto schifo.
Quale peggio?
Tutto. Tutto, dalla prima all'ultima, tutto schifo. Vai, fammi rifare la bocca o qualcosa, un pezzo di formaggio. Oh, levami sto osso, via amore, vai.
โอเค Stai piangendo?
No,
Eh?
no, no, mamma mia.
Guarda un po', stai piangendo.
No, dai, fammi la bocca.
Dici a tutti, la tua moglie è stata molto gentile.
Cattivissima. Io un sapore cattivissimo, indescrivibile. Non l'auguro a nessuno di mangiare questa roba perché uno schifo. Siamo di cap.
ไปไปไป
Mica per sapere che gli viene in mente di mangiare questa roba lì. Di fare dei miscugli schifosi così.
ป๊าป๊าขี้บ่นเหมือนเองเลยอะให้ชิดี้